พี่เคยโดนไล่ออกจากกันนี่เกือบฆ่าตัวตายยุงคิดเ่ายุงผิดจริงไหมครับผิดจริงครับคือไม่รู้จะเถียงอะไรเขามันผิดจริงๆ 17ปีที่ผ่านมาพี่ทํางานในแกรมมี่งานในแกรมมี่เนี่ยเป็นเหมือนเทพนิยายของชีวิตพี่เลยคือมันเหมือนฝันเด็กคนนึงจากมหาลัยต่างจังหวัดได้มาทํางานในแกรมมี่ทำงานที่ตัวเองรักโอ้ดาราศิลปินมากมายในแกรมมี่เป็นมึงมึงเหมือถือเป็นเทพนิยายไหมแม่งเหมือนแบบเขาเรียกในฝันสมัยก่อนเนี่ยพี่ทำงานในแกรมมี่แล้วก็พี่เนี่ยไม่มีบ้านของตัวเองชอบอพยพที่ที่นึงที่เป็นแบบที่พำนักพี่เลยมึงว่าที่ไหนคอนโดหรือหอใช่ไหมไม่ใช่กูมาอยู่คอนโดหอที่พำนักของกูก็คือที่โต๊ะทำงานกูพี่ก็จะเอาเสื้อผ้าพี่ยดไนนนนนน้มมมีาาหหทแแกกรเลอออ็งะบื ชุดเครื่องนอนโตโตอะปูนอนกับพื้นเลยแล้วก็ตอนอาบน้ําตอนเช้าพี่ก็ไปอาบน้ําที่ฟิตเนสก็จะสะพายกระเป๋าใบหนึ่งแล้วก็ไปอาบน้ําเสร็จปั๊บมาทำงานทํางานเสร็จปั๊บทั้งวันก็แก๊กก็แกก็แกไปเที่ยวกลางคืนกลับมาเมาเสร็จปั๊บทำอะไรนอนที่โตทำงานนอนที่พื้นนั่นแหละใช้ชีวิตแบบนี้ทาทุกวันทุกวันทุกวันสมัยก่อนกูจะเป็นคนกวนตีนมากชอบแกล้งคนอื่นในที่ทํางานลองนึกภาพนะครับที่ทำรายการหนึ่งเชื่อว่ารายการอีเม s หน้าที่ของพี่เป็นครีเอทีฟพี่ก็จะบีฟพี่อ้อมเหมือนนักเน ู่ในกองถ่ายก็มีอยู่พี่อยู่คนหนึ่งซึ่งเขาเป็นเหมือนโปรดิวเซอร์ของพี่พี่ชื่อพี่โอพี่โอเนี่ยเขาเป็นพี่ชายที่น่ารักเพลินวันนั้นเป็นวันเกิดพี่โอซึ่งพี่โอชอบแกล้งกูชอบอัมกูรู้สึกวันนี้ต้องแกล้งสน่อยไหนจะวันเกิดเมียเขาก็ถือเค้กมาละเมียเขาบอกว่ายุงเดี๋ยวอัมพี่โอกันช่วยอัมหน่อยกูก็ไปเตรียมกับนายเอกกับพี่อ้อมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะอัมในกองถ่ายทุกคนนะรู้ตามนี้หมดนะเดี๋ยวเราจะแกล้งไฟดูในกองถ่ายแล้วพี่โอเป็นคนรับผิดชอบพี่โอก็เป็นเหมือนคนที่เป็นหัวหน้าพี่อีกทีหนึ่งลองจากพี่ผมพูดพี่โอจะต้องคุมในกองถ่ายทั้งหมดถ้าอะไรผิดพี่โอโดนด่าวันนั้นลองคิดดูนะถ้ากูเป็นเคียรทีฟแล้วกูโดนไฟดูดกลางกองถ่ายแล้วเด๋ยด ดูกันว่าเขาจะทําสีหน้าอะไรโอเคก็5 4 3 2ทั้งหมดทุกคนในกองถ่ายทั้งฝ่ายตากล้องตากล้อง,องรู้กันหมดพี่อ้อมพี่ดาณัคน,น,น็กรู้กันหมดไม่รู้อยู่คนเดียวคือ,พ,อ,อพี่โอ้ข้าใจป่ะพี่โอก็นั่งหน้ามอนิเตอร์กูก็อ่ะ5 4 3 2พร้อมถ่ายนะพี่อ้อมเขารู้งานพี่อ้อมพี่ดาก็เรียกไปยุงยุงยุงมาดูหน่อยตรงนี้พี่อ่านสกิปไม่ออกอ่าเดียเด๋ยวก่อนนะทุกคนพับก่อคัดก่อนนะคัดก่อนนะแป๊บนึงนะโอเคพี่ก็ฟอร์มเดินไปพี่อ้อมครับโอเคดูสกิปให้พี่อ้อมเสร็จปั๊บพี่อ้อมบอกว่าเฮ้ยยุงตรงงงเนนี้ยยยไฟมัแแลลุุบ กูจะไปหลังฉากซึ่งรับตาคนคนในฉากจะมองไม่เห็นหลังฉากอะหลังฉากก็จะแบบวุ่นวายวุ่นวายมีสีมีฉากคาอยู่มันมีไฟแวบแวบแวซึ่งหลังฉากเป็นเด็กพ็อปจิ้มปักสามตาแล้วทำไปแวบเลบอยู่ถอดขึ้นถอดลงจริงๆไฟมันไม่ได้เจ๊งแต่ไอ้น้องช่างฉากอะมันเสียบักไฟแวบไฟแวบไฟแวบไว้เมื่อพี่อ้อมให้สัญญาณให้ไปดูหลังฉากว่าไฟแวบอะไรกูก็เดินไปเดินไปหลังฉากพอรับตาปั๊บกูโอ้แล้วกูลงไปกับพื้นกระแทกหลังฉากเลยปุ้งปังปุ้งปังนั้นเน็กกับพี่อ้อมทําการแสดงทันทีีีีเเเเเเเฮฮฮฮ้้้้้้้้้้้ยยยยยยยกกกกกิิดดดดดดดอออออออะะะไไไไไรรรขขึึนนนนนนููู่่ฟฟัั็ตโป๊บพพมมวา โอ้โหกูบอกเลยนะเมฆขลาเลยอะเมฆขลาเลยแล้วก like ็พี่อ้อมไปพยุงกูขึ้นมากูเนี่ยนอนเทงเต้งกลางสตูเลยเหมือนโดนชนอะเหมือนแบบไฟดูดเสร็จปั๊บกูถลามมาอยู่ตรงกลางถลามมาให้แต่มาตายจุดเกิดเหตุอะไรว่าอยู่ตรงกลางเลยพี่อ้อมก็ช้อนกูขึ้นมาเหมือนในหนังอะเหมือนแบบหนังเรื่องโกโบลิกับอังสุมาลินคู่กรรมอะยุงเป็นไรเปล่ายุงยุงไม่เป็นไรนะยุงยุงนั่นเน็กก็เฮ้ยทุกคนเรียกรถพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู๋ขุ่นวายมากทุกคนรู้หมดกูคิดในใจเฮ้ยกูจะหัวเราะแล้วค ฟ้ากูไม่ไหวละเฮียไหนๆห,หลุดจากอ้อมอกพี่อ้อมเพียดาละกูว่วาอ่ะเฉลยแล้วกันแฮปปี้เบิร์ดเดย์ทูยูทุกคนก็แฮปปี้เบิร์ดหมดนะเน็กก็แฮปปี้เบิร์ดเดย์พี่อ้อมก็แฮปปี้เบิร์ดเดย์พี่โอเ<อ>จ้าของวันเกิดเข,กเขาตกใจมากเขาตกใจมากเพราะว่าเฮียเขาคิดว่าลูกน้องเขาตายไฟดูดกลางฉากเขาแบบเฮียทำไมเล่นกับพี่อย่างงี้เฮียพี่ตกใจแต่ทุกคนหัวเราะหมดเลยนะนะเน็กพี่อ้อมพี่ตกลงหัวเราะสะใจแล้วก็แฟนเขาก็เอาเค้กมาแฮปปี้เบิร์ดเดย์ทูยูแล้วก็เป่าเค้กกันล่าเรืองแจ่มใสกูก็เป็นไงงงงพพีีี่่่สะะะใจจจมมมม้้้้้โอออเเาาาาบกกกววววึึึไไไไนนชหููทร พี่ก็ไม่คิดอะไรเพราะว่าอะไร,รว่าแกล้งเขาขำๆไม่คิดเลยว่าเขาจะติดใจเวลาก็ผ่านไปเวลาก็ผ่านไปก็ทํางานกูก็นอนที่ตึกแกรมมี่นอนที่ตึกแกรมมี่ใช้ชีวิตแบบนั้นนะเข้าใจว่าใช้ชีวิตรวนๆมีอยู่วันหนึ่งประมาณเดือนกุมภาอยู่ดีๆนะพี่ฝ่ายบุคคลก็โทรมาบอกว่าบอสสูงสุดนะนะเขาอยากคุยด้วยยุ่งไปประชุมกับพี่เขาด่วนนะกูก็งงอะไรวะอยู่ๆดีๆพี่บอสคนนี้เขาไม่เคยเรียกกูเข้าประชุมอ่ะคือถ้าประชุมมาก็ชุมหลายๆคนไม่มีเรียกเดียวเนี้ยเอ๊ะกูทำผิดอะไรหรือเปล่าวะกูปงในี่สสูทุด เจมทีวีสมัยก่อนเนาะสวัสดีครับพี่โอมน้องยุงครับอ่านั่ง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 ก่อนน้องยุงนั่งก่อนปั๊บพัวนั่งพี่โอมมีอะไรครับพี่ยุงพี่ถามนิดนึงนะฝ่ายบุคคลเขาแจ้งมาว่ายุงชอบตอกบัตรให้กับพนักงานคนอื่นใช่ป่าใช่ครับพี่ผมคือมันเป็นอย่างนี้กูนอนออฟฟิศแล้วใครก็ตามที่แบบกลับบ้านแบบมันกลับก่อนนะมันจะชอบมาฝากกูตอกบัตรก็แบบลิสต์มาเลยอ่ะพี่คนนี้พี่คนนี้ฝากตอกบัตรกูก็ตอกเล่นเพราะถ้ากูอยู่ออฟฟิศอยู่แล้วอ่ะมันเป็นแบบใครฝากกูก็ไปป๊อกโอเคไปปั๊๊บเเฮ้้้ยยยยุงดดดดี๋ววฝากกกกนะะู็ไไไไปปออม่คิรับ ยุงทำแบบนี้จริงไ่าครับไปตอกบตรยุงรู้ไหมครับว่าการตอกบตรให้แทนกันอนะเรื่องใหญ่นะไม่รู้จริงครับพี่คือการตอกบตรผมไม่ไม,ไม่ไม่รู้จริงครับมันเป็นการโกงบริษัทอย่างหนึ่งนะเช่นบางคนอะเขากลับก่อนแต่ว่ายุงไปตอกบตรให้เขาอะมันเป็นเรื่องเซซิทีฟอะถ้าเขาตอกแล้วเขามาคิดตังค์บริษัทค่ารถกลับบ้านอะก็ผิดไงไม่ควรทำนะครับอันเนี้ยถือเป็นทันบนสูงสุดนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับยุงครับความผิดที่ยิง่งกว่านั้นคือบริษัทไม่ใช่ที่นอนนะครับฝ่ายบุคคลเขาแจ้งมอยุงนอนที่ออฟฟิ แล้วย uh, ุงอาบน้าที่ไหนทํางานยังไงครับผมอาบน้ำฟิตเนสครับมีคนเขาแจ้งว่าตอนเช้าเช้าอ่ะนะน้องใช้ชีวิตเหมือนที่นี่เป็นบ้านน้องเลยซึ่งไม่ได้นะนี่คือออฟฟิศนะนี่ไม่ใช่บ้านน้องตอกบตรให้คนอื่นแล้วก็น้องยังใช้ออฟฟิศเป็นบ้านมันไม่ใช่ละดังนั้นเราอาจจะต้องพิจารณาให้น้องโดนออกจากบริษัทนะครับโดนออกจากบริษัทกูนั่งละมองหน้าพี่เขาแบบคิดในใจกูตอกบตรให้คนอื่นผิดจริง2กูนอนบริษัทกูโดนไล่ออกกูว่าผิดจริงครับคือไม่รู้จะเถียงอะไรเขามันผิดจริงจพี่ก็พิจารณาบอกว่า นนะยังไงรอเรื่องนี้แล้วกันพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคปะน้องอยุงไปทำงานต่อใจมึงอะมึงทำงานต่อไหมไม่ถ้ามึงรู้ว่าบริษัทจะไล่มึงออกแล้วเนี่ยเขาไม่ให้มึงนอนบริษัทแล้วด้วยไม่ให้มึงทำงานแล้วด้วยใจมึงอยู่ไหนใจกูเนี่ยคือแบบลอยเลยคือกูจาได้นะออกจากห้องพี่โอแล้ววันปีออกจากห้องนายไม่เคยมีเพื่อนมารอปับ๊บมีเพื่อนคนหนึ่งเสียไอ้ล่มยืนเลยยืนรอ,อ,รอดักหน้าห้องเลยยุงไปสูุหรี่กันไหม <laughs> มึงรู้ได้ไงว่ากูจะไปสุบรี <laughs> เออแต่ตอนนั้นจิตมันตกใจมันลอยเฮียมัน เห้มันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมหน้ามึงเสียวะกูกูโดนไล่ออกวะโดนข้อหาอะไรอ่ะข้อหานอนแกมมี่ <laughs> ข้อหาตอกบัตรอะไรก็อื่นเป็นข้อหาเอาตรงมันคือโง่เง่าเต่าตุ่นสำหรับพนักง,งานอย่างกูแต่สำหรับบริษัทเรื่องใหญ่นะผิดกฎเรื่องใหญ่นะครับก็สูบบุหรี่เครียดก,กูบอกเพื่อนกูไอ้แลมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราออกเร็วหน่อยวะ่ะกูใจกูไม่อยู่แล้วไม่อยู่บริษัทแล้วไม่ได้ทำงานแล้วเดี๋ยวออกไปกินเหล้าเลยเออได้ได้ได,ได,ได้เดี๋ยวกูเคลียร์งานเหมือนกันไปกับมึงเลยกูก็ออกจากแกมมี่เลยไม่เลิกงานน้องประมาณสี่ห้าโมงเย็นปั๊บออกเลยออกจากแกมมี่ไปจะไปหาร้านเหล้ากินไอ้แลมมันก็ประกบกูกูจะไปกินข้าวมันเ้ยกกบ่อวา็ฮ อย่าไป้าเล่าเลยป้าปา้เดี๋ยวไปอยู่กูไปไหนไปอยู่กูไปไหนเออเนี่ยเดี๋ยวตามกูมาเดี๋ยวตามกูมาตามกูมาไปไหนแล้วแต่มึงแล้วกันตอนนี้กูกูแล้วแต่มึงกูไม่มีรถไงกูไม่มีบ้านด้วยตอนนี้ชีวิตกูไม่เหลืออะไรแล้วไอ้แล้มันก็พากูขึ้นรถมันมันก็ขับพากูไปจากสี่หโมงเยนมันก็ขับไปเรื่อยรถติดตึงตงๆึอาําพาไปที่ไหนเนี่ยเฮ้ยบ้านพี่เขาไงทีมงานเราอะบ้านพี่เขาอะบ้านพี่เขามาทําไมวะเออนะกินเหล้ากันเดี๋ยวไปกินเหล้าเนี่ยซื้อเหล้าไปกินในบ้านนี้เราก็แวะเสือเว้นแล้วก็ซื้อเหล้าซื้อโซดาเข้าไปพี่เขาแล้วมันปีไม่เคยคุยกับเขาอยู่ดีๆมันพากูมากินเหล้าบ้านพี่เขาทําเหี้ยอะไรวะเสร็จปั๊บกูเข้า ในบ้านที่เขาทําไมเหมือนวันนี้มีงานเรื่อลยทำไมวันนี้ทีมงานมันเยอะผิดปกติทีมงานอ่ะมันเต็มเลยมันมีพี่โอนมีพี่คนนั้นเมียพี่โอมีเต็มเลยเหมือนแบบมันแปลกๆอ๋อคุณรู้แล้วเขารู้เป็นวันวันเกิดกูอ่าเขาบอกเฮ้ยนี่ไงทุกคนเนี่ยมากินเหล้าด้วยมาปาร์ตี้ด้วยแล้วถือว่ามาวันเกิดมึงแล้วกันที่รู้ได้ไงวันวันเกิดผมเออน่ารู้แหละว่างานมันเกิดมึงโอเคกินเหล้ากันก็นั่งกินเหล้ากูก็นั่งกินเหล้าทุกคนก็ถามว่าเฮ้ยไปมาหน้าเสียๆวะกูนั่งเล่นกีต้าแป๊บ ออฟฟิศโดนไล่ออกเฮียเอ้ยพอมึงแหละพอมึงอ่ะฝากกูตอกบัตรพอมึงแหละพวกมึงอ่ะพวกมึงแหละเฮียโทษคนอื่นเสร็จปั๊บพี่เขาเจ้าของบ้านเขาบอกเฮ้ยยงยงเดี๋ยวให้ดูอะไรปั๊บพอมาที่กองตรงกลางเลยทุกคนก็แกะกุ้งกินแกะเหล้ากินปั๊บพี่เขาเขาเล่นกีตาร์กันอยู่พี่จะเอาโน้ตบุ๊กมาเปิดทำอะไรเอาโน้ตบุ๊กมาในโน้ตบุ๊กเปิดมากดเพลงปุ้งเอ๊ะทำไมภาพในโน้ตบุ๊กมันคุ้นๆภาพในโน้ตบุ๊กมันเป็นภาพห้องทำงานอ่ะพี่โอ๋ห้องทำงานของบอสกูแล้วเป็นภาพเป็นไงรู้ว่าภาพมันเป็นคคคือออออออพี่่เเเ้้้้้้้ากกกกกกดดดรรร์ลลลลงงงงงงป็นะตตตัไว แล้วบอกว่ามาแล้วมาแล้วมันมาแล้วแล้วเขาก็มานั่งพี่โอ้เราก็มานั่งแล้วเป็นภาพกูเป็นภาพกูเดินเข้ามาในห้องนั่งมันก็คือกูคือไอ้ง้อยุงเมื่อกลางวันน่ะที่โดนเรียกเข้าไปแล้วก็โดนไล่ออกอ่ะภาพมันคือสดสดแล้วก็เพรสดแล้วทุกคนหัวเราะกันหมดเลยทุกคนดูไอ้น็อตบุ๊กตัวนี้ไอ้ภาพเรียลลิตี้กูเรียกมันว่าเรื่องจริงขันจอแล้วกันทุกคนก็ดูว่าหัวเราะคือรู้หมดแล้วกูพูดอะไรบ้างคือยุ่งยุงนอนออฟฟิศจริงไหมจริงครับคือกระจอกมากอ่ะยุ่งไม่ตอก กระจอกมากอ่ะยุงยุงคิดว่ายุงผิดจริงไหมครับผิดจริงครับดังนั้นพี่พิจารณามีแนวโน้มจะโดนไล่ออกนะครับครับโดนไล่ออกครับคื <laughs> อกระจอกมากเลยอะ่ะแล้วสุดท้ายเป็นภาพกูเดินออกจากห้องแม่งตัดต่อนิดนึนงตอนแรกไม่ตัดต่อนะแม่งตอนกูลุกเก้าอี้อ่ะแล้วเขาเรียกอะไรอะ่ะบัตรพนักง,งานมันปลิวแม่งสโลโมชั่นแล้วแม่งขึ้นเพลงมาอย่างนี้ต้องลาออกอย่างนี้ต้องลาออก <laughs> <laughs> เพลงของบีพี่บิลบลีลลล่โอกแกนไอเฮียแม่งสโลโมชันแล้วสุดท้ายนะกูเดินออกจากห้องปั๊บเพลงจบอย่างนี้ต้องลาออกจบเสร็จปั๊บพี่โอเดินมาที่กล้องแล้วบอกว่า ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควายยุ่งไอ้โง่ไอ้เฮียแล้วกูแบบตะโกนกลางบ้านที่เขาอะแบบเฮียเสียหน้าก็เสียหน้าสุดท้ายคือกูโดนไล่ออกแบบเรียลลิตี้เฮียออกมาหน้าห้องอะมารู้ทีหลังคือเขาถ่ายเรียลลิตี้ไว้เขาวางสายกล้องนั้นนะมีมอนิเตอร์พาะไอ้เฮียบ้านกูมันคือการทํารายการทีวีแม่งเอามอนิเตอร์มาตั้งมีทีมงานเต็มเลยแม่งสวิตช์กล้องด้วยเข้าใจป่าวแล้วแม่งรีบแม่งถ่ายมันเห็นหัวเราะย่อขึหมดเลยนําทีมการทําตรงนั้นโดยพี่โอ้มันทำแบบกูมันเอาคืนแล้วมัน กลับไปตัดต่อกลางวันนั้นมันใช้เวลามันวางแผนกันหมดแล้วฝ่ายหนึ่งไปตัดต่อให้เสร็จอีกฝ่ายหนึ่งมาเตรียมร้านตรงบ้านพี่เขาทำเป็นร้านเหล้าเพื่อเซอร์ไพรส์กูอีกคนหนึ่งที่ส่งมาประกอบกูกลัวกูฆ่าตัวตายส่งเพื่อนรักกูชื่อไอล่มนี่หน้ากูแฟลแบ็กทุกอย่างเลยอ๋อคุณรู้แล้วเรียกกูเข้าไปไล่ออกเสร็จปับ๊บเปิดประตูมามีไอล่มรอกูพบกบุรี่็อกูเลยกลัวกูฆ่าตัวตายสุดท้ายพี่โอก็เอาเค้กมาแล้วก็ happy birthday to you แล้วสุดท้ายพี่โอก็ตะยักคิวบอกว่า,งางบบไงละ่ะมึงเจอแบบบบเเนนีีี้้ยยป็ไไง่่่่่ะสุุดทาาาพกกกกููััโโอออววรคคณม คือมันทั้งรักทั้งโกรธเข้าใจความรู้สึกเลยคือไอ้เฮียการโดยไล่ออกไปยังไงมาสํานึกและกูปฏิญาตัวเองหลังจากนี้กูจะไม่ตอกบาทให้ใครแล้วกูจะไม่นอนออฟฟิตแล้วหลังจากนี้กูจะทําตัวเองดีๆเพื่อบริษัทและนั่นก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่โดนไล่ออกในการเซอร์ไพรส์วันเกิดตบมือให้คนเหล่านี้ด้วยนะ ฝากถึงนะครับบอสกูพี่โอนะครับพี่โอครับผมจําเรื่องนี้ถ้าวันหนึ่งผมตอบแทนเมื่อคุณพี่ได้นะครับผมอยากจะไล่พี่โอออกนะครับเป็นการตอบแทนนะครับโอเคขอบคุณมากมากนะครับพี่เซอร์ไพรส์น้องๆนะครับลาอเล่นนะครับหยอกๆนะครับพี่โอกรรมไดใครก่อกมนั้นย่องสนองบ้านเราเนี่ยก็ฝากให้น้องเป็นคนดีแล้วกันนะครับแล้วก็รักเพื่อนพี่น้องดีแล้วพี่เชื่อนะว่าสิ่งหนึ่งอะเราสะท้อนแค่เลยว่าเขาแกล้งเพราะหยอกเราถูกไหมกูหยอกเขาก่อนตอนแรกเพราะว่ากูรักเขาแล้วที่เขาแกล้งกูทั้งหมดเขาก็รักกูเช่นก อยากให้ดูแลกันห่วงกันแม้ขนาดความรู้สึกอะว่าไอ้เหี้ยกูจะออกไปฆ่าตัวตายไหมแม่งมาประกบกูอยากให้เกิดโมเมนต์นั้นเหมือนที่พี่มีพี่น้องดีๆที่กรมมี่พี่น้องพี่ในยุคที่พี่ทำงานีีแกรมมีตอนนั้นพี่มีความสุขมากๆพี่อยากให้พวกมึงเป็นแบบนั้นในรุ่นเดียวกันเข้าใจไหมแล้วจำไว้ห้ามนอนออฟฟิศแล้วก็ห้ามตอบัตรให้คนอื่นเข้าใจไหมะจะได้ไม่โดนออจำไว้